จุดที่เราเห็นตรงนี้นะคะ
ครับ
จุดข้างหน้าของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ตรงนี้คือแม่น้ำแม่กลอง
ตรง ตรงนี้แม่น้ำแม่กลองครับ
ค่ะ ตรงที่ภูเขาตรงปลายๆเนี่ยแล้วมีเห็นตรงต้นในภาพปลายตาเราเนี่ย
เอ่อข้างในภาพนั่นก็คือจะกระชังปลาจะอยู่ทางซ้ายครับผม
อ๋อกระชังปลา
เออส่วนขวามือนั่นจะเป็นเอ่อพวกพวกเรือดูดทราย
เรือดูดทรายใช่ไหม
เพราะนั้นเอ่อคลองจะมาอยู่ข้างในแนวห่างจากเขื่อนสามกิโลก็ประมาณอยู่ที่จุดเรือดูดทราย
แถวๆนั้น
ครับแถวแถวนั้น
นั่นคือคำว่าคลองคือคลองผันน้ำหรือว่าฟลัดเวย์หรือว่าแม่น้ำสายใหม่
ฝัดเวครับ ฝัดเวครับผม
ซึ่งเขาบอกมีขนาด หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ก็คือเท่ากับที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วมาจรดอยู่ตรงนั้น
ครับผม
ถามว่าถ้าแม่น้ำอีกสายหนึ่งมาเจอกันตรงนี้เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นกับแม่กลอง
ก็ปัญหาก็น่าจะมาอยู่ในเอ่อไอ้เกี่ยวกับตัวระบบนิเวศนะครับผมไอ้จากแม่น้ำเอ่อไอ้ไอ้ทางเหนือ
ค่ะ
ซึ่งผ่านผ่านบ้านผ่านเมืองมาเยอะ
ค่ะ
มาบรรจบกับแม่น้ำที่เอ่อที่ค่อนข้างสะที่จะสะอาดแล้วก็มาจากป่าทั้งสองเขื่อนเลยอย่างเงี้ยครับก็คงจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเอ่อทางระบบนิเวศ
คือ
มากกว่าครับ
คือหมายความว่าน้ำแม่กลองเนี่ยมาจากป่าที่บริสุทธิ์
ใช่ครับ
แล้วน้ำนี้ก็ต่อท่อไปทำน้ำประปาที่กรุงเทพ
ทางน้ำประปาที่กรุงเทพ
ใช่ไหม
ครับ
ขณะที่น้ำที่มันจะมาจากขานุรักษ์บุรีกำแพงเพชรแล้วมาเป็นแม่น้ำสายใหม่เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ผ่านมาในสภาพป่าแบบนี้
ใช่ครับผมผ่านตัวเมืองมาใช่ครับ
ผ่านตัวเมืองมา ซึ่ง เอ่อ ความบริสุทธิ์ของน้ำที่จะมาก็ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจครับ
อ่า เพราะนั้นมันอาจจะกระทบระบบนิเวศของที่แม่กลองด้วย กระทบระบบน้ำประปาที่กรุงเทพด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนถ้าสมมุติว่ามันมาจริงๆ สภาพที่เรายืนอยู่ในแพตรงนี้นะคะ ที่น้ำอยู่ในระดับแบบนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมันมาอีกสักพันสองเนี่ย สภาพมันจะเป็นยังไงคะ
สภาพจะปกติครับผมก็คือจะต้องเก็บเอ่อจะต้องเก็บเอาไว้ที่ยี่สิบสองจุดหกเท่าเดิมแต่น้ำ
แปลว่าน้ำเราจะรักษาระดับไว้เท่านี้
จะรักษาครับผม
เพราะนั้นไอ้น้ำที่มาใหม่ทั้งหมดต้องปล่อยออกหมดเลย
จะต้องปล่อยออกลงเขื่อนทั้งหมด
ต้องเปิดบาน
จะต้องเปิดบานทั้งหมดครับ
อันนี้ถ้าเกิดเปิดบานเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งเป็นเขื่อนขวางแม่น้ำแม่กลองเนี่ย
ครับ
คือสภาพสภาพของเขื่อนแม่กลองเนี่ยเหมือนกับเขื่อนเอ่อเจ้าพระยา คือเป็นเขื่อนขวางลำน้ำ
ครับ ครับผม
ใช่ไหมนี่ถ้าเกิดว่ามาอีกพันสองแปลว่าเขื่อนแม่กลองก็จะต้องเปิดเต็มที่
ต้องเปิดเต็มที่
นั้นเอ่อน้ำแม่กลองหลังเขื่อนแม่กลองลงไปตั้งแต่กาญจนบุรีถึงราชบุรีไปกระทั่งสมุทรสงครามเนี่ย
สงครามครับ
น้ำก็จะเพิ่มขึ้น
น้ำจะเพิ่มขึ้นทางด้านท้ายถ้ามีน้ำมา
ถ้ามีน้ำมานะ ถ้ามีน้ำมา
ก็คือผลกระทบข้างบนจะไม่มีครับแต่ผลกระทบที่ราชบุรีกับปากอ่าวไอ้ที่สมุทรสงครามมีแน่บางคนที
โพธาราม บางนกแขวกอัมพวา
อ่าครับผมอันนั้นจะมีปัญหา
คือน้ำจะเยอะขึ้น ถ้าน้ำมาพันสองจริง
ครับน้ำจะเยอะขึ้นครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับเพราะเขื่อนเนี่ย ยังไงก็ต้องเก็บไว้ที่ค่าระดับคงที่
ต้องรักษาระดับไว้อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของเขื่อน
ไอ้นี้ต้องรักษาระดับไว้ ใช่ครับผม
เพราะว่าเขื่อนแม่กลองเป็นเขื่อนชลประทาน
ครับ
เป็นเขื่อนที่คุมน้ำให้พอเพียงกับการใช้งานด้านเกษตรกรรม
ครับผม
กับการทำประปา
ก็ ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เขื่อน ไม่ใช่ทางผันน้ำไม่ได้เก็บกักน้ำนะคะ
ไม่ใช่เก็บกักน้ำ ครับผม
อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของเขื่อนแม่กลอง
ครับ
อันนี้ถ้าสมมติฐานว่ามาพันสองจะเกิดอย่างนั้นขึ้น แล้วสมมติฐานอีกอันหนึ่งคือไม่มีน้ำมา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราตัดแม่น้ำเสร็จ แล้วไม่มีน้ำมาเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
ก็คือถ้าไม่มีน้ำมาก็คาดว่าก็คือตามพฤติกรรมความเคยชินของชาวบ้านที่อาจจะมีน้ำใช้ที่น้ำนอนคลองกับน้ำที่ใช้อยู่ฝั่งของราษฎรของของลุ่มน้ำเจ้าพระยาอาจจะเกิดการแข่งแย่งน้ำกัน
ค่ะ ระหว่างลุ่มเจ้าพระยากับแม่กลอง
กับแม่กลอง
เพราะเมื่อน้ำใหม่ไม่มาป้อน
ครับผม
แล้วคนที่เคยมีน้ำใช้
ครับ
ริมแม่น้ำสายใหม่ทั้งหมดไม่มีน้ำ
ครับ
ก็จะแย่งน้ำจากเจ้าพระยาขึ้นไป
มันก็ต้องแย่งน้ำจากเจ้าพระยามา
เพราะนั้นการไปตัดน้ำตั้งแต่แม่น้ำปิง
ครับ
ก็อาจจะต้องมีการแบ่งน้ำ
มีมีการแบ่งน้ำแน่ถ้าถ้าเอ่อไอช่วงฤดูแล้งอะครับ
ใช่ไหม อ่าสมมติว่ามีการแบ่งน้ำฤดูแล้งจากแม่ปิง
น่าจะแย่งน้ำกัน
เพื่อมาให้แม่น้ำสายใหม่ที่คนริมน้ำเนี่ยได้มีน้ำใช้
ครับใช่ครับ
เจ้าพระยาน้ำลด
ครับ
ระบบนิเวศเจ้าพระยามีปัญหาไหม
มันก็มีเพราะปีนี้ก็คือน้ำเค็มมันหลุดมันหนุนมาจนถึงที่เอ่อปทุมแล้วครับ
อืม
ก็คือถ้าน้ำมันลดลงเนี่ยไอตัวค่าน้ำเค็มนี่มันก็อาจจะขึ้นมาสูงกว่าที่ปทุมอีก
ซึ่งถ้า
อาจจะถึงอยุธยามันมีผลกระทบแน่ครับผม
โอ้โห ถ้าน้ำเค็มถึงอยุธยานี่แปลว่าระบบการทำเกษตรกรรม
ก็เสียไปทั้งหมดเลย
จากบางไทรขึ้นมานี่
ก็เสียไปหมด
ซึ่งไม่เคยเจอกับน้ำเค็ม
ครับ
ก็จะเสียหายมาก
ครับ
นั้นถ้าแม่น้ำสายใหม่ลงจุดนี้เนี่ยแปลว่าส่วนที่อยู่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยโดยระบบของเขื่อนแล้วจะไม่ทำให้ระดับน้ำสูงไปกว่านี้
ครับใช่
แต่หลังจากเขื่อนลงไปเนี่ยคือตัวประเด็นปัญหา
ใช่ครับ
นั่นไอ้จุดที่เขาเรียกว่าท่าล้อนะคะ แล้วก็เอ่ออะไรนะ ชุมเหรอท่าชุมเหรอ
หนองขาวแล้ว
หม่วงชุ่มม่วงชุมใช่ไหมเออท่าล้อกับม่วงชุมตรงนี้ใช่ไหม
ม่วงชุมครับ แต่ม่วงชุม อยู่ฝั่งนี้ครับ
โอเคม่วงชุมจะเดือดร้อน
ม่วงชุมไม่มีผลกระทบครับผม
ม่วงชุมไม่มีผลกระทบท่าล้อจะมีผลกระทบไหม
ครับผม ท่าล้อมีผลกระทบเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่
ตรงพื้นที่ใช่ไหม
ครับผม
ซึ่งท่าล้อส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะชุมชนเมือง
เป็นชุมชน
ริมแม่น้ำ
ครับผม
แปลว่าส่วนที่ใกล้แม่น้ำเนี่ยจะต้องถูกย้ายออก
ถูกย้ายออกครับ
ถูกย้ายออกใช่ไหมซึ่งตรงนั้นครัวเรือนค่อนข้างหนาแน่น
ทางผ่านทุกเส้นทางมันก็ค่อนข้างจะหนาแน่น
หนาแน่นใช่ไหม
ครับผม
นั้นเท่ากับว่าถ้าคิดในเชิงระบบการจัดการน้ำแล้วก็ระบบนิเวศแล้วเนี่ยแม่น้ำสายใหม่ไม่น่าจะเป็นชุดความคิดที่จะเป็นคำตอบเดียว
ถูกต้อง
ของการบริหารจัดการน้ำที่จะต้องแก้ปัญหากัน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอเค
น่าจะมีทางเลือกทางอื่น
มันต้องคิดวิธีอื่นกัน
ต้องคิดวิธีอื่น
ใช่ไหมคะซึ่งมันน่าจะมีโอกาสคิดได้มากกว่านี้
ใช่ ใช่ครับ
นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะตรงนี้คือแม่น้ำแม่กลองนะคะอำเภอท่าม่วง ตำบลท่าล้อ กับเอ่อตรงนี้ก็เรียกม่วงชุมนะคะ
ม่วงชุม
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ